โอ้ บางทีก็วิ่งเร็วเกิน บางทีครับ บางทีก็วิ่งเร็วเกินอะ ดูดิ วิ่งโคตรเร็วเลย ใส่แครี่ทำไมมันวิ่งเร็วแปลกๆวะ ดูดิ วิ่งเร็วเกินอะ เมื่อกี้ก็ยิงหัว บางทีก็เกินไปว่ะ มันน่าจะโปรอะนะผู้ชม โอ้โห เกิน โอ้โห เกิน โอ้ เกินไป ยิงหัวเกินไป โอ้ บางทีก็ยิงหัวคมเกิน มันไม่ใช่แล้ว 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 บางทีมันก็เกินไป เน็ตก็ไม่ได้ปิงนะ ยิงหัวคมเกินบางที เอ้ย โอ้โห หัวล้วนๆ อื้อหือ หัวล้วนๆ บางทีก็เกิน โอ้โห วิ่งก็เร็วเกิน โอ้โห บางทีก็คมไปว่ะ ยิงหัวแบบรัวเกินอ่ะ โอ้ บางทีก็เกินไป ทำไมในแรงค์เจอโปรเยอะจังวะ เดี๋ยวมาดูต่อกันไปนะครับทุกคน มาดูมันจะยิงหัวหรือเปล่า โอ้ ดูดิ วิ่งเร็วเกินอ่ะ ดูดิ แครี่ไม่น่าจะวิ่งเร็วขนาดนี้มั้ง โอ้ วิ่งเร็วเกิน โอ้ บางทีก็วิ่งเร็วเกิน ดู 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 น่าจะโปรนะ ถ้าไม่โปรมันคงไม่รู้หรอกว่าศัตรูอยู่ตรงไหนอะ อะไร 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 ยิงอะไร ฮัลโหล โอ้ บางทีก็ยิงหัวคมเกินอะ มันไม่ใช่แล้วอะ โอ้ บางทีก็เกินไป โอ้โห หัวอีกแล้ว โอ้โห หัวอีกแล้ว หัวอีกแล้วทุกคน เอาว่ะ โอ้ หัวอีกแล้ว ดู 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 โอ้โห หัวเน้นๆ เกินไป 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 ยิงหัวเกินไป โอ้โห บางทีก็เกินไป มันไม่ใช่แล้ว โอ้โห วิ่งเร็วเกิน โอ้โห GM ครับ GM ครับ ฝากหน่อยครับ GM ฝากหน่อยครับ GM GM ครับ ฝากหน่อยครับ GM แบนให้หน่อยครับ UID ตามนี้เลยครับผม นะครับผม ฝากหน่อยเด้อ วิ่งเร็วเกิน โอ้โห เร็วเกิน โอ้โห เร็วเกิน วิ่งโคตรเร็วเลย โอ้ มันไม่ใช่แล้ว โปรหรือเปล่า ท่านผู้ชมเม้นต์มาหน่อยครับ โปรหรือเปล่า โปรหรือเปล่า โอ้ วันนี้ก็ชักปืนอย่างนี้รู้แน่นอนเลยว่ะ จะไปเหลือเหรอว่าโปรหรือไม่โปรอะ จบแล้ว เจอโปรนงแนงอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ โอ้ บางทีก็เกิน โอ้โห บางทีก็เกินไป ฝากแบนหน่อยครับ GM เอ๋อ GM เอ๋ย GM เอ๋ย โอ้โห หัวอีกแล้ว หัวอีกแล้ว โอ้โห บางทีก็เกิน เออ บางทีก็เกิน โอ้ แอด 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 ลองแอดเพื่อนไป ลองแอดเพื่อนไป ท่านผู้ชม แล้วจะมาถามว่าโปรหรือเปล่า โอ้โห ยืนฟาร์มของงี้หัวแตกได้นะ ใครฆ่าโปรได้นี่โคตรเทพเลยอะ ฆ่าโปรให้หน่อยทุกคน คนฆ่าโปรให้หน่อย โอ้โห บางทีก็คมเกินอะ มันไม่ใช่แล้วอะ ขนาดเมื่อกี้ลูกซองยังเอาไม่อยู่อะ คิดดู โอ้โห หัวเน้นๆ โอ้โห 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 มันไม่ใช่แล้ว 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 โอ้โห ยิงหัวอีกแล้ว โอ้โห เกินไป เออ มันนี่ก็เกินไป เออ เกินไป เกินไป หัวอีกแล้ว หัวอีกแล้ว โอ้ ทำไมกูต้องมาเจอแบบนี้ด้วย วิ่งโคตรเร็วเลย แม่งแครี่เวลอะไรวะ แม่งไม่น่าจะเร็วขนาดนี้นะ โอ้โห เร็วเกิน เร็วเกิน บางทีอะ เร็วเกิน โอ้ย โปรแน่นอนแล้วแหละ ไม่โปรก็ไม่เหลือแล้วแหละ ยิงหัวทุกเม็ด โอ้ AW นะมึง ถ้าเข้าหัวนี่มันไม่ใช่แล้วนะ AW มันไม่ใช่แล้วนะ ถ้าเข้าหัวอะ มันไม่น่าจะใช่แล้วนะ AW อะ ถ้าเข้าหัวทุกเม็ดนี่คือมันไม่ใช่แล้วนะ โอ้โห เร็วก็เร็ว วิ่งโคตรเร็วเลย ไอ้นี่มายังไงวะเนี่ย อ่ะ ดักรับ โอ้ วิ่งเร็วเกิน เร็วกว่ารถตุ๊กๆ อีกแม่ง โอ้โห เก็บ 11 คิวมันไม่น่าจะใช่ละ โอ้โห ดูวิ่งโคตรเร็วเลย โคตรพ่อโคตรแม่เร็วเลย โอ้ย เร็วเกิน โอ้ย วิ่งเร็วเกินบางที โอ้โห เฮ้ย เซ็งเว้ย เล่นแล้วมาเจอโปรแม่ง บางทีก็เกินไป GM ฝากหน่อยครับผม GM นั่นไง โอ้ ทำไมมันไม่ตายวะ เฮ้ย วางไว้สักสองสามลูกนี่มันโคตรเทพเลยนะ วางอีกสักสองลูกสามลูกแล้วมึงตายแน่ๆ อะ อยากให้ GM อัปเดตกับระเบิดเข้ามาในแมตช์จัดอันดับเยอะๆ หน่อยอะ มันจะดีขึ้นมากเลย โอ้ วิ่งเร็วเกิน GM ฝากแบนหน่อยครับ GM ฝากแบนหน่อยครับ โอ้โห AW ยิงหัวเกินไป โอ้ เกินไป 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 ไม่มีเล็งด้วยนะ หัวเน้นๆ เลยนะ หัวเน้นๆ เลยนะ หัวเน้นๆ เลยนะ มันไม่ใช่แล้วนะ มันไม่ใช่แล้ว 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 โอ้ ไม่น่าจะใช่แล้วมั้ง จะฆ่าโปรได้หรือเปล่า มาดูกัน AW ยิงหัว คิดดู โอ้ บางทีนายแบบก็คมเกินอ่ะ เออ คนอย่างมันน่ะมันเล่นกาก กูไม่น่าแอดเพื่อนไปเลยหรอก ว่าจะไปลบแอดเอา โอ้ วางเล่นทำเพื่อ ไม่ใช่ของเล่นมึงไหมนั่นน่ะ ดูตั้งมั่วซั่วไปหมดเลย โอ้โห น่าจะโปรกระสุนไม่จำกัดแน่ๆ ด้วยนะเนี่ย ดูจากท่าทางแล้ว โอ้ย เกิน ทำไมสมัยนี้โปรแม่งเยอะจังวะ GM เออ GM นั่งทำอะไรอยู่ครับ GM ช่วยแก้หน่อย AW หัววิ่งก็โคตรเร็ว โอ้โห เกินไปบางที เน็ตกูก็มาปิงอะไรตอนนี้วะ โอ้โห เกินไปบางที โอ้โห เกิน เหนื่อยใจจริงๆ มาเจอโปรเนี่ย แม่ง เหนื่อยใจจริง เล่นแล้วก็เจอโปร แม่ง อยากรู้ว่ามันแรงค์อะไรเนี่ย โปรขนาดนี้เดี๋ยวไปดูแรงค์เลย โอ้ย เกินไป โอ้โห เกินไป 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 โอ้โห กระสุนไม่จำกัดแน่ๆ เลย ดูท่าทาง โอ้ย เกินไป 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 มันเหมือนมันวิ่งแล้วไปหาคนนะ มันแบบ มันจะมีเส้นวาดให้อะ ว่ามันโปรหรือ เอ้ย มันจะมีให้ดูว่ามันควรเข้าหัว แต่บางทีมันก็แบบไม่ใช่อะ มันหัวทุกเม็ดเลยอะ โอ้โห ไม่มีเล็ง คิดดู ไม่มีเล็ง เออ ไม่มีเล็ง บางทีก็เกิน เกินไป แม่ย้อย โอ้ GM ครับ ฝากแบนหน่อยครับ GM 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 เอ๋ย GM เอ๋ย GM ฝากหน่อย มันไม่ใช่แล้ว GM นั่งทำอะไรอยู่ครับ โปรเยอะมากเลยเด้อ โอ้ GM บางทีก็เกินไป GM มันไม่น่าจะหัวขนาดนี้มั้ง โอ้โห ทำไมมันเจอโปรบ่อยจังวะ วันนั้นก็ M500 วันนี้ก็ AW โอ้โห เจริญ ผมวิ่งอยู่ดีๆ ก็โดนยิงหัว งงเลย โอ้ มันไม่น่าจะใช่มั้ง จะขึ้นทำไมเล่า โดนวงบีบนี่มึงโง่เลยนะ โอ้ มันก็ไม่ใช่ เอ้ย มันก็ไม่ใช่ เจอโปร โอ้โห วิ่งโคตรเร็ว แม่ง โปรไม่โปรก็ดูเอา ท่านผู้ชมเม้นต์มาหน่อยว่าโปรหรือไม่โปร เฮ้ย ยืนเอ๋ย หรือกำลังยืนเอ๋อนะเว้ย ยืนเอ๋อโดนคนอื่นยิงแทนนะ เนี่ยดู โอ้โห ไม่น่าเหลือแล้วเนี่ย น่าจะโปร 100% แล้ว ไม่น่าใช่แล้ว โอ้ ไม่มีใครเทพกว่านี้แล้วแหละ เออ ถ้าใครไม่โปรแล้วเล่นเทพขนาดเนี้ย โอ้โห จะไปเรือหรือ ตายกับระเบิดตัวเองนี่โง่เลยนะ โอ้ ระเบิดก็เยอะเกิน ดูกันว่าคนนั้นจะฆ่าโปรได้หรือเปล่าครับผม เกลียดจังเลยคนเล่นแล้วเจอโปรเนี่ย แม่ง เป็นไรนักหนาวะ เล่นแล้วถ้าเจอโปร แม่งเอ้ย โอ้โห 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 มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว โอ้โห ที่ 1 โอ้ เกิน โอ้ ดูดิ แรงค์ลดโคตรเยอะเลย โอ้ เกินไป แล้วเจอโปรมันเป็นไรนักหนาวะ ไปดูกันนะครับผู้ชมว่ามันแรงค์อะไร โอ้ย เกิน โอ้ ได้แพท 1 เหรอ นี่ครับ GM GM มาดูอัตราการยิงหัวกัน อัตราการยิงหัว 500 โอ้โห โอ้ GM โอ้ ดูดิ อัตราการยิงหัว 200 โอ้โห คิดดู โอ้ ก็จบแล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊ก